จุมปะดุมปะจุมปะดุมปะอ่ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ที่คุคุแคสรีวิวเอทีเคแคชิ่งและผมเนสคุอ่าพูดแบบไม่เร็วนะอ่ามันได้ถ่ายนานความจริงก็มีเกมไซส์ซีโร่ที่ถ่ายเอาไว้ช่วงนึงทิ้งค้างไว้ไม่ได้ ไอ้ไซส์สุดอินฟินิตี้ที่มันได้ถ่ายลงที่ยังไม่ได้ลงนะอย่าลงให้ทีหลังเอาคลิปนี้บอกก่อนนะว่าต้องขอโทษซึ่งคลิปนั้นอาจจะแบบต่างจากตอนนี้นิดหน่อยเออ เพราะการเปลี่ยนแปลงอาจจะมีตลอดเวลานะอ่า เกมนี้เป็นเกมที่เอ่อถ้าเกิดฉบับดั้งเดิมนะเป็นเกมที่ผมเคยเล่นอ่ะอันนี้ก็เนิร์ดเลยนะ เออเคยเล่นมาเคยเล่นมาก่อนแล้วนะ ว่าง่ายๆ นี่ผมก็โหลดลงเครื่องมาแล้วอันนี้ให้กดโหลดแล้วมันจะเป็นอยู่ในโปรแกรมอะไรวะ อะไรวะเออชื่อว่าโปรแกรมอะไรวะ ไม่รู้ละ จำไม่ได้อ่านเลยเกมเนี้ยหลายคนเห็นน่าจะอย่างนี้น่าจะรู้นะคือเกมอะไรแต่มันเป็นฉบับใหม่ไง มันแค่เปลี่ยนแค่ภาพไปเฉยสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย ซึ่งกฎกติกาเกมอ่าผมจำได้ดีอยู่ นี่ก็จะทำสะสมแต้มไป stage one เพื่อให้มันลงหลุมนะให้ได้นะครับให้เป็นแนวตั้งลงหลุมอ่ะ เนี่ยแค่นี้ไปนะเพิ่มเสียงก่อน เอาเข้าเกมดิ อ่าอ่าอ่าวับ วับ เออ รู้สึกมันจะนับครั้งที่เราเคลื่อนที่นะ เปล่าหรือเปล่าวะ ไม่รู้ เออนับนับนับครั้งทั้งหมด นับครั้งไม่ได้มาถึงใน stage หนึ่งนะครับ นับครั้งแบบว่า เออ เรียกว่าไงอะ แบบว่าประมาณ อันนี้อันนี้ไงวะ อ๋อนี่ไงก็คือนับครั้งแบบทั้งหมดทั้งเกมเลยเราใช้เท่าไหร่เพื่อเอาเป็นแต้มนะ เอามาหักแล้วกับแต้มมั่ง อ่าตรงนี้ต้องอย่างนี้อ่า ก็คืออันนี้ห้ามเป็นแนวตั้งเด็ดขาดนะไอ้บนส้มเนี่ย แนวตั้งเมื่อไหร่นี้มึงคือจบ ไม่อยากลองให้ดูหรอก คือแนวตั้งปุ๊บมันจะหล่นนะครับห้ามเป็นแนวตั้ง อืมแล้วก็ไอ้ตรงนี้คือ อ่า อ๋ออ๋อ ปั๊บไม่มีอะไร ปั๊บปิด ปั๊บเปิด เอาไปซ้ายมือ อ๋ออาจจะอ่านนะวันนี้หน่อนี่หน่อนี่หน่อ ตอนนี้กูเปิดไมค์ยังวะ กูชอบเปิดปิดไมค์แหละครั้งตอนจะถ่ายเล่นๆแล้วใส่เสียงเพลงอะไรเงี้ยเออ แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีนี่นา ทำไมแต่กูมันเหมือนบั๊กวะ แบบเนี่ยมันเป็นแนวเนี่ยนะเป็นภาพแบบนี้ตลอดอะแค่มันกิ้งไปแบบเนี้ย เออเออทำไม น้ำกล่อง แล้วให้เอาไงต่อตอนด่านเนี่ย ให้เรานะต้องไปเอียงก่อน ต้องไปเอียงข้างในเนี่ย อ่า อ่าเอา เดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้อะครับพี่ มันต้องทำให้ตรงนี้มัน ง่ายๆคือตอนนี้ต้องทำเป็นแนวนอนก่อน เอออย่างนี้ เออใช้ได้ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ก็ใช้ได้อยู่อ่ะ เฮ้ยแต่ตรงนี้ใช้ไม่ได้ เอาไงอะ นึกก่อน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 ถ้าตรงนี้ใช่ไหมมันเอา ไม่ได้สิ ไม่ได้ อ๋อนี่ไง ได้ปะได้ด้วย เออ เซอร์เซอร์ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้เป็นพิเศษอะไรแล้วผมไม่รู้ว่ากี่นาทีแล้วนะ มันมีนับนาทีไหมวะไม่มี อืมวันนี้อะไร ไม่เห็นมีอะไร หรือต้องเป็นแนวตั้งวะถึงจะกดมาได้นี่ผมจำไม่ได้เหมือนกัน เออสวย ต้องให้เป็นแนวนอนที กลับไปสภาพเดิมไม่ได้ คือมันต้องเอียงให้มันเป็นแนวนอนไปอ่ะผมจำได้ว่าก่อนตอนผมเด็กๆผมก็เล่นแล้วก็ติดขัดตรงนี้เหมือนกันเนี่ยแหละ ก็ไม่ได้ ภาพมันต่างจากเดิมเลย นี่ไง ต้องไม่ให้อ้อมตรงนั้นแน่ๆกลับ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  อืมไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยมีสมาธิหน่อยนะ มีสมาธิหน่อยไม่ได้ดีแหละ เอออย่างนี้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 เออ เออ เออ ได้อยู่ได้อยู่ เออผ่านแล้วพี่ Third Eleven อะไรวะ อ๋อปิด อ๋อ เปิดกลับมาได้ด้วย คือห้ามโดนว่างั้น โอ้ holy shit โอ้ holy shit dude ถ้ามันก็เออกูจะบอกว่ามันง่ายๆเลย อ๋อเดี๋ยว ต้องโดนในเจ้านี้ด้วย ต้องอ้อมไปเรื่อยๆสินะ เออเออเอออย่างนี้นะพอดีพอดี เดี๋ยวมันก็ไปไม่ได้อะ กูยังไม่รู้เลยกูต้องการจะทำอะไรกันแน่ อืม อ่า ได้โดยไม่รู้สาเหตุ แล้วไงต่อวะ แล้วไงต่อวะ อืม อันนี้ก็ไปตรงไหนไม่ได้เลยดิ เฮ้ยยังไงต่ออ่ะ เข้ามาได้แล้วไงต่อ เฮ้ย กูไม่รู้ไว้ ไอ้คันรวย คารา โอ้ยมันไปไม่ได้สักทีเนี่ย ไอ้คารา รวย โอ้แองอันนี้แอคแคร์ไม่หนุ่มไม่เป็นไรไม่ใช่สมาธิ <laughs> แล้วกูมาแคสเพื่ออะไรจะให้มันหนุกๆเนี่ย เออ เดี๋ยวเกมหนุกๆเดี๋ยวดิวเมคายจะกลับไปแคสนะ เฮ้ยมาเอานินจาตอนนี้มาแม่งไปเยอะแล้วอะ แล้วแต่ใครด้วยเควส กูเผลอกดผิดฟังกันตอนคลิปนี้ขอบายบายคลิปสั้นๆจบ เอาไปเล่นกันเองส่วนลิงก์จะ ถ้าไม่ลืมจะหามาให้ตอนนี้จำลิงก์ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเอาส่งเดี๋ยวตามชื่อเกมไปแล้วไปเสิร์ชหาเอานะครับ เจอกันคลิปหน้า